ก็ขอกราบสวัสดีครับดัดสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม แม็กนะครับแม็กในช่อง GGTMPP นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาบอกว่า ผมจะมารับสมัครเข้า clan นะ ถ้าใครอยากจะเข้า clan แบบ test นะครับ test ผมจะรับแบบ เข้าแบบว่า นะครับ เข้าแบบนี่นะครับ ID clan ผมจะให้ดู อ้าวกดผิด นี่นะ ไม่ใช่นี่นะครับนี่ตรงเนี้ย เนี่ยผมจะเน้น rank Plat นะครับ Plat 1ขึ้น ไม่งั้นถ้าต่ำ Plat 1ไปก็คือผมจะให้มา test นะครับ test ทุก rank อะนะ แบบ test ยิงหนึ่งนัดนั่งตั้งแบบหมุนหรือแบบไม่หมุนก็ได้นะครับ และ ผมจะเอาที่รหัสที่ปรึกษาผมมาเป็นนะครับนี่นะครับ เวลา test นะครับผมจะ add ผมมาใช่ไหมผมก็จะ ทักมาในแชทผมเลย ผมจะขึ้นภาพ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะขึ้นภาพ เฟซ IG TikTok เนี่ยขึ้น ก็ประมาณนี้นะทุกคน ขึ้นแหละก็คือแบบนะ มารับนะครับแล้วก็ นะ เนี่ย คลิปหน้าผมก็จะมาสอนเล่นนะทุกคนสอนเล่น เนี่ยสอนเล่นเลย นะ เนี่ย ก็ ซีซั่นนี้ผมก็ว่าจะเติมอย่างนะแต่ไม่มีเงินจริงๆ ถ้าใครอยากสนับสนุน ก็ ยังไงดี เบอร์ wallet อยู่ใต้ล่างคลิปนะผมนั่นก็จะขึ้นให้ดู ก็เติมผ่านเงินผ่านรหัสเงิน ได้หมดนะ นะทุกคน ก็เข้าได้นะรหัสนี้ไม่ค่อยเล่น ผมมาเด้งอะไรตอนนี้พี่เสือ นะ
Time to slice and dice.
ก็ตอนนี้ นะทุกคน ก็แบบถ้าใครอยากให้ผมทำไฮไลท์ก็ นั่นแหละ นะทุกคนก็มีแค่นี้แหละถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย